ครับก็ลุงหว่างก็มาเก็บกวาดห้องนะครับ FC ก็จะเก็บกวาดจัดห้องก่อนนะครับ FC เพราะว่าอยู่ด้านในนี้เราก็สาบปูนหมดแล้วนะครับ FC นะครับ ก็ยังแค่ยังไม่ได้ติดกระเบื้องแล้วก็ยังไม่ได้เอาปูนมาขัดอีกนะครับ FC อันนี้ลุงหว่างต้องเก็บกวาดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องรอช่วยงานลุงก่อนนะครับ ห้องน้ำห้องครัวของลุงหว่างก็หยุดชะงักไว้ก่อนนะครับ FC แล้วก็เราก็ว่างๆเราก็จะมาทำนะครับ FC ตอนนี้ก็เราก็พักช่วงตอนเที่ยงนะครับ FC ลุงหว่างก็มาเก็บมากวาดห้องก่อนนะครับ FC นะครับ นี่ก็เราก็ขนดอกไม้ทำนู่นทำนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็พักนะครับ ช่วงนี้แดดร้อนนะครับลุงหว่างก็จะเก็บกวาดก่อนนะครับ FC ก็จะทุบก้อนปูนที่มันติดตามห้องครัวนี้นะครับ FC มันก็จะเซาะปูนออก เพราะว่าปูนมันติดแน่นนะครับ FC เราต้องสับออกนะครับ FC แดงแดง เพราะว่าตอนที่เราสาบปูนนะเราก็ไม่ได้เอาออกนะครับ มันก็เลยตกใส่กันมันก็แน่น แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเอาปูนมาปูอีกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจาะตามรูนี้นะครับ FC เจาะใส่นั่น เจาะใส่ลูกแก้วด้วยนะครับ แล้วก็เจาะใส่เขาเรียกอะไร ดูด มันดูดอากาศนะครับ เราก็จะขูดออกรอบๆเลยนะครับ FC ทั่วหมด เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเอา ให้ทั่วก่อนนะครับ FC เดี๋ยวเราก็จะเอาของไปไว้ฝั่งนู้นแล้วก็ จะเซาะปูนฝั่งนี้นะครับ FC ครับนี่ก็กวาดก่อนนะครับ FC ครับกวาด เศษปูน นะครับออกก่อนนะครับเพราะว่า ลุงหว่างก็ เซาะออกยังไม่หมดนะครับ FC นี่เราก็แค่อยากจะจัดห้องก่อน นะครับ อันนี้จริงก็จะได้ทำอีกแล้วครับซี ก็จะได้ใช้ปูนสาบอีกนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ครับนี่ก็เดี๋ยวลุงว่าก็จะ กวาดก่อนนะครับซีฝั่งนี้ เดี๋ยวอยู่ฝั่งนี้ วันนี้ยังไม่ได้ทำงานก็ ลุงหว่างก็เก็บกวาดก่อนนะครับซี ถ้าลุงเขาได้ เอาปูนมาเทนะครับ เราก็จะได้ ออกไปช่วยลุง ก็ควันกุ๊บเลยครับซี กวาดแรงก็ไม่ได้ เดี๋ยวต้องเอาพัดลมมาเปิดก่อนนะครับ มันปิว ต้องใช้พัดลมเป่าฝุ่นนะครับซี เพราะว่าเรากวาดแล้วมันจะปลิวเข้าห้อง แล้วก็จะ เราก็ยังไม่ได้เจาะรูนะครับ FC เพราะว่าตรงนี้ต้องเจาะรูนะครับเผื่อเรา จะล้างห้องครัว นะครับ เราก็จะเจาะรูนะครับเจาะรูตรง ว่าเราจะต้องได้ล้างได้ ทำความสะอาดห้องครัวก็จะให้ น้ำไหลออกได้นะครับสิ เราต้องต่อท่อด้วย ต่อท่อไปใส่ท่อน้ำเสีย นะครับ เปิดพัดลมมา เอามาตรงนี้เลย เป่า ออก ด้านนี้นะครับสิ อึบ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  อึบ ครับแล้วก็เก็บกวาดนะครับ ใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทุกอย่างก็กวาดตรงนี้ออกนะครับตรงที่ประตูนี้ FC ครับแล้วก็เก็บกวาดนะครับ FC นี่ก็ห้องครัวนี่ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ FC มันก็เหลืออยู่ เราก็จะติดนั่น ใส่ลูกแก้วด้วยแล้วก็จะปูกระเบื้องด้วยนะครับ FC แต่ว่านี่ก็เรา ก็หยุดพักไว้ก่อน เพราะว่า เราจะต้องไปช่วยงานลุง ก่อนนะครับ FC ว่างจากงานลุงแล้วก็จะ มาทำ ต่อนะครับ FC ก็เมื่อวานนี้ก็ ก็ดำนานะครับ FC เมื่อเช้าเราก็ไปขนต้นไม้ ทำงานเยอะอยู่นะครับ FC เดี๋ยวรอให้ว่างๆ เดี๋ยวเราก็จะทำ มันเหลือหลายอย่างอยู่ครับติดอ่างน้ำติดอ่างล้างถ้วยล้างชาม มันก็ติดน้ำอุ่นนะครับ FC ครับนี่ก็เราก็จะเก็บกวาดแค่ เราพอได้มานั่งกินข้าวตรงนี้นะครับ FC ครับ เราก็จะเอาเสื่อเอาสาดมาปู นั่งกินข้าวอยู่ด้าน นี้ก่อน ก็ยังไม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ FC มันเหลือเยอะอยู่ ครับ นะครับนี่ก็ นี่นะครับลุงหว่างก็จัดได้เท่านี้นะครับ FC นะครับ เราก็จะมานั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้ได้นะครับ FC ในเมื่อเวลาเรากินข้าวนะครับ ครับนี่ก็แดดร้อนนะครับ FC เดี๋ยวลุงหว่างก็ ตั้งกล้องไว้ก่อน นะครับอันนี้ก็เราก็เก็บไว้ตรงโน้นนะครับ FC ของใช้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ FC เดี๋ยวนี้ก็สาบเรียบร้อยแล้วนะครับ FC สาบปูนเรียบร้อยแล้ว ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับนะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นเจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะครับครีมกันแดดนะครับเบต้ากลูแคนนะครับ TP สกินนะครับ เสื้อองค์ปู่ปริจิตรนะครับแขนสั้นแขนยาวนะครับสี มีนะครับ ก็ขอให้สั่ง ซื้อในนามลุงหว่างน้องตองจำปาดงกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ